สวัสดีค่ะ วันนี้เต้ยจะมาทำคลิปสั้นๆ และง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับ Lightworker Starseed หรือว่าชาวแสงเนี่ยค่ะ คืออันนี้จะเป็นคุณลักษณะบางประการของพวกเหล่าชาวแสงหรือว่า Lightworker Starseed นะคะ เขาจะมีลักษณะยังไงบ้าง เดี๋ยวเต้ยจะมาพูดให้ฟังนะคะ คือเหล่าจิตอาสาหรือว่าชาวแสง Lightworker เนี่ย ที่เขามาทำงานแสงตรงเนี้ยเขาจะมีความหลงใหลในการช่วยเหลือให้มนุษยชาติเนี่ยเติบโตแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงและในทางที่ดีขึ้นมีจิตสำนึกที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วเหล่าชาวแสง Lightworker พวกนี้จะมีความรู้สึกว่าเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับธรรมชาติ แล้วก็พระแม่ธรณีแม่ไกอา แล้วก็ชอบเข้าหาธรรมชาติไปเดิน เหยียบพื้นหญ้าพื้นทรายมีความรู้สึกโรแมนติกกับธรรมชาติ ชาวแสง Lightworker มีความต้องการ ที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยความรักเท่านั้น ความรักที่มีเงื่อนไขรักสัตว์รักธรรมชาติ รักทุกคนมีน้ำใจอยากช่วยเหลือ แล้วก็มีความรู้สึกแบบ มีความเร่งรีบค้นหาเส้นทางที่จะดำเนินตามจุดประสงค์ของพวกเขา คือมีจุดประสงค์เนี่ยฉันอยากมาช่วยโลกฉันอยากจะช่วยคนฉันอยากจะให้คนเนี่ยปรับจิตสำนึกไปในทางที่ดีขึ้น และชาวแสงพวกนี้จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น แล้วก็จะจับแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปปลุกผู้อื่นต่ออีก พวกชาวแสงตอนนี้กำลังจะถูกปลุกให้ตื่น และบางคนก็ตื่นแล้วและกำลังจะไปปลุกผู้อื่นต่อ ไปปลุกชาวแสงด้วยกันชาวแสงด้วยกันบางคนอ่ะเขาก็ยังหลับไหลอยู่เยอะมากเลยค่ะที่ยังไม่ตื่นตอนนี้คือเขาไม่รู้ตัวไงเพราะว่าทุกคนโดนปิดต่อมไพเนียลหมดใช่ไหมและทีเนี้ยก็จะมีชาวแสงด้วยกันเนี่ยที่เป็นเพื่อนจิตวิญญาณด้วยกันเนี่ยไปปลุกให้ตื่นขึ้นเฮ้ยตื่นตื่น wake up wake up ตื่นได้แล้วตอนนี้เราต้องมาช่วยโลกกันแล้วเราต้องมาช่วยปลุกให้คนตื่นรู้ในเรื่องราวของโลกโลกมีการเปลี่ยนแปลงแล้วจักรวาลมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเข้าสู่ยุคทองทุกคนจะต้องมาช่วยกันเปิดเผยความจริงเราจะต้องมาช่วยกันส่องแสงอย่างเงี้ยค่ะและทีเนี้ย แล้วก็เจอแสง เชื่อด้วยความเชื่อมั่นอย่างล้ำลึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลแต่ก็ยังมีมิติอื่น being อื่นดวงดาวอื่นๆทั้งจักรวาลโลกคู่ขนานอื่นมิติอื่นแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตที่นอกเหนือจากโลกของเราอ่ะยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่อีกตั้งมากมายและก็จะมีสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขามีเพื่อนจิตวิญญาณครูรู้ปรมาจารย์อยู่ใกล้ๆเขาเพื่อน being อยู่ใกล้ๆเขาคุ้มครองดูแลเขาอยู่นะนู่นนี่นั่นค่ะและชาวแสงเนี่ยจะรู้สึกถึงการดึงดูดที่ลึกซึ้งจะมีความละเอียดรอบคอบแล้วก็อ่อนโยนต่อตนเองแล้วก็อ่อนโยนต่อบุคคลรอบข้างแล้วก็จะไม่มีอีโก้ไม่มีอัตตา ไม่สนใจวัตถุสิ่งของเงินทองหรือว่าไม่สนใจสิ่งที่มันเป็น fake news หรือว่าความไม่จริงอย่างเงี้ยค่ะความมายาอย่างเงี้ยเขาจะไม่ชอบแต่จะชอบ ในสิ่งที่แบบว่าจุดประสงค์ของเขาก็คือว่าเขารู้ว่าเขาต้องมาทางด้านจิตวิญญาณเขารักคนที่จิตวิญญาณและเขาอ่ะเป็นจิตวิญญาณที่สูงส่งอยากเป็นจิตวิญญาณที่ดีไม่สนใจสิ่งที่มาล่อใจใดๆทั้งสิ้น สิ่งรอบข้างสิ่งที่มัน fake news สิ่งที่มันไม่จริงสิ่งที่มันไม่ใช่เขาไม่สนใจเลยค่ะไม่เดินตามทางของคนอื่นแต่จะเดินตามแนวทางของตัวเองแล้วก็พวกนี้เขาชาวแสงพวกนี้เขาจะมีแรงผลักดันจากภายในจิตภายในใจของเขาเองก็คือว่า จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเปลี่ยนจิตสำนึกเปลี่ยนจิตวิญญาณของตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็ไปสามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนจิตวิญญาณของคนอื่นให้ดีขึ้นตามตัวเองได้ด้วยเช่นกันค่ะเรื่องของ Star Seed Lightworker หรือว่าชาวแสงเนี่ยก็มีแค่นี้นะคะเอาแค่สั้นๆพอค่ะสวัสดีค่ะ